พบกับ madam arraya พาเที่ยวนะคะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวกระบี่นะคะ เราจะไปพักโรงแรมปาหนันนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินกระบี่นะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงสนามบินกระบี่แล้วนะคะกำลังไปเอากระเป๋า เราจะไปที่โรงแรมนะคะ เราจะไปพักโรงแรม ตอนนี้ก็มีแท็กซี่มารอรับเรานะคะ How you doing ภูมิ <laughs> ไปยางยาง เดิน
I wonder what all this these lights cost extra.
เราเดินทางไปที่โรงแรมนะคะ ใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีค่ะ วันนี้เราจะพักที่โรงแรมปาหนันรีสอร์ทแอนด์สปานะคะ เราก็มาถึงโรงแรมแล้วนะคะ ก็เด็กๆก็จะตื่นเต้นก็จะถ่ายรูปเซลฟี่กันนะคะ ส่วน ตอนนี้ก็เอาบรรยากาศรีวิวโรงแรมมาให้เพื่อนๆได้ชมก่อนนะคะ โรงแรมนี้เป็นโรงแรมที่มีสระว่ายน้ำเยอะมากเลยนะคะ มีทั้งสระว่ายน้ำส่วนตัวสระว่ายน้ำสาธารณะ แล้วก็มีอีกสระหนึ่งนะคะ อยู่ข้างบนนะคะ สระข้างบนก็จะเป็นวิวที่สวยมากเลยค่ะ อาหารเช้าของโรงแรมนะคะวันนี้ อันนี้ก็จะเป็น บานาน่าเค้กนะคะ อร่อยมาก แล้วก็มีครัวซอง นี่ก็จะเป็นแกงเขียวหวาน อันนี้ก็จะเป็น Indian food ข้าวผัด ขนมจีนเคอรี่ โอ้ยำตีนไก่ปะเนี่ย อืมข้าวต้ม นี่ก็จะเป็นมุมของสลัดนะคะ
Her arms and legs were like straight over his head. And she comes up, she goes, "Beautiful day, isn't it?"
อันนี้ก็จะเป็นมุมของหวาน dragon fruit มีลำไย
สั่งปลาท่องโก
คืออะไรวะ แพนเค้ก ฮอทดอก chicken กินให้หมดนะแพลว
เป็นมัวเหรอ
Even if I don't go, if I just go like this, I just close, I just close, close my eyes, right? I can even open my eyes. I can go with my nose. Not bring anything in. I'm done.
เอาขาตี เอาอัน เอามือจับนี่ เอาขาตีน้ำว่ายน้ำ
Wow. Cold?
เย็นดีไม่โขดหรอก หนาวบ่เย็นดีบ่โขด
Feel good, huh?
พวกมาแตงโมบ่
Okay,
This is
คลิปนี้ก็จะรีวิวเฉพาะโรงแรมนะคะ ถ้าเพื่อนๆมากระบี่นะคะ ไม่รู้ว่าจะไปพักโรงแรมอันไหนนะคะ ก็มาพักที่โรงแรมปาหนันได้นะคะ ก็คือมีสระว่ายน้ำที่สวยมาก มีโรงแรมที่ใหญ่ แล้วก็อาหารก็อร่อยสะอาดนะคะ แล้วก็ไม่ไกลจากชายหาดนะคะ เดินไปก็ถึง แล้วก็บริเวณรอบๆก็จะมีตลาดไนท์พลาซ่านะคะ เพื่อนๆก็ไปเดินเล่นหาจับจ่ายซื้อของได้ตามสะดวกนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย